ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
กำลังจะเริ่มแล้วครับอึดใจเดียวนะฮะอึดใจเดียวฮะ
เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสโมสรปีนเกลียว PB THAILAND พบกับสโมสรน้องเชลซีดังปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
ชื่อผู้เล่นของปีนเกลียว PB ผู้เล่นหมายเลข7ปิยกิจเอียงประยูน
ผู้เล่นหมายเลข 31 นราพัฒน์งดงาม ผู้เล่นหมายเลข 53 เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา การกีฬาย่อมมีวันจบสิ้นครับและตอนนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศไปที่เรียบร้อยครับไปสนุกกันบริเวณหน้าเวทีครับมีมินิคอนเสิร์ตครับพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศใบนี้ ครั้งที่ 11 ครับของทางด้านสโมสรน้องเชลซี
สินพร้อม
3
2
1
คลิกโก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในคู่นี้คือคู่ชิงชนะเลิศไป
ย้อนกลับมาใหม่เปิดยาวๆไอแซคมาที่เบลโลมาและไอแซคจะ go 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 go
เอาเลย เอาละครับสามราชบุรียกยาวขึ้นมาว่าไงครับจับได้ดีพลิกได้สวยไอแซคว่าไงมิวดี้พับยังอยู่ไหลออกมาที่พัฒนพงศ์เพลกาสุดฟาริดมาดโซเรียบ เรียบ เรียบยังอยู่เอาเลย
ดูดีครับมาแล้วครับเอ็มเกไอแซคเลื่อนไปนิดหน่อยขยับเพื่อนมัตนพงศ์เพ กาสุยังไม่ผ่านเจรกจีรายุทธครับมง
ซึ่งเอาละครับลุยกันต่อเริ่มแล้วก็มาอีกครับสามราชบุรีจับประโยคนี่ครับคือการชิงครับมาสิงห์อีสานกับแดนใต้สิงห์อีสานกับแดนใต้แดนใต้ว่าไงมาแล้วเว้ยปั๊บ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 
แล้วก็
เรียบ
โก้ แล้วก็เฮีย
เรียกขึ้น
เรียกพระเย เรียกข้าว่า
เอเช ดีครับท่านภูมิกับกวาวุนดีจ้าลุยต่อเริ่มเลยใหม่ครับออกมาทางด้านซ้าย
ขยับออกมาสายชนอดีตผู้เล่นจากบุรีรัมย์มาที่กัปตันทีมบ๊อบบี้กิตเอประยูนสายชนคนเดิมตีบอลย้อนกลับมาใหม่เลยจากสุพรรณบุรี
โอ้เอาละครับหัวใจแดงๆอย่าไปยอมเขาพลิกบอลมาสำหรับบุรีเก็บไปได้สำหรับทางด้านของโอเกตคุณเอาละครับนี่ครับหัวใจแดงๆอยู่ไหนเว้ยมีแต่หัวใจสีเหลืองว่าไงหัวใจแดงจะมาไม่มา
ไหลมาที่เจราแล้วก็จีอาเล็กบางเหลี่ยมจังหวะนี้เจอกับไอแซคไอแซคขโมยเฮียแล้วมาที่เบลโลเบลโลเบลโลก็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 ยังอยู่ที่สาราวุธมาแล้วก็มาสุกอะ
เอาละครับเฮ้ย
เฮ้ย
ไอซักไอโอ้โหเอาละครับเริ่มมีทีเด็ดที่ขาดครับสามราชบุรีเล่นไปเล่นมาพระรองเล่นดีเฉยออกมาสามราชบุรีศิริศักดิ์ฟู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 
แล้วก็
ยังอยู่
สุกกับศูนย์หน้าตัวเป้าตีบอลย้อนกลับมาที่ศิริศักดิ์มา
โยนสมัยไทย
ไทย
เพียงพา
ตา
ยืน
เพกาสุดา
เอาละครับย้อนมาสามราชบุรีครับเป็นทางด้านของชัยและกระชัยมงคลยกมาไปไม่ดีคุกกฤษณพงษ์พาหนีไว้มีความไวว่าไงจับจี้จี้
มา สมเด็จ
เรียบ
โก้
เรียบ
โก้
ยังอยู่
ราสุดและไหลมายาวๆเจ้าเบลลูกากูแห่งประเทศไทยออกมาสุดเขตสุดเขตสุดเขตเฮ้ยเรียบโก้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 
ยัง
ยัง
อยู่
ออกมาแล้ว
ยังอยู่
แล้วก็
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเราพักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่แล้วกลับมาชมกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
อเมริกันสรุชานกทองไทยครับออกมาที่นี่ครับเยาวชนทีมชาติไทยครับอยู่ 23 ปีสำหรับทางด้านนี่แหละครับอย่างธนชิตสรุพงศ์โชติโชแล้วโชติดูขยับบิดมาอยู่นี่ครับโยกคอนเนอร์คอนเนอร์และบิดบอลมาอยู่นี่ไอแซคไม่ดีส่วนกับมาริคูเต้อภิชา
เอาละครับออกมาสามราชบุรีจับโต้มาทันทีว่ายังไงไปต่อเจ้าต้น ยุดแล้วเปลี่ยนการประกาศซ้าย
และจะเป็นเกสสุรุชาและเปิดยาวๆออกมาที่เบลโอมานี่แหละครับตู้เย็นเมืองไทยไอเบลโอมาบิดออกมาจุดนี้โยกซ้ายย้ายขวาประมาจุดนี้ go
go go go go
ยัง
เย่
เหลือจ้า
เชื่อ
เหลือจ้า
ปวด
เฮียล่า
จีเจม
และตัวนี้ก็แหวนมาใหม่ไปแล้วก็แหวนตัวนี้เมืองไทยครับจะรับปิยกิจนะบอกบอลมาทางซ้ายจ่ายมาที่ราชต้นจิรยุทธโยกมาได้ดีตีบอลมาสวยแล้วตัวนี้
ฟาว
นี่แหละครับแต่เมืองนี้นี่กะลีน้อยน้อยขยับบอลยังมาใหม่ครับไปกันต่อครับออกมาทางขวายังอยู่ เอาละครับบอลออกมาทางขวาครับนี่แหละครับมาที่ผู้เล่นหมายเลข9นี่แหละครับสายเอสายชนสายชนลาเชนชัดเจนลาเชน
ชอบ
ถ้าไม่ชัดเจน
ลาเชนไม่ชอบ
เอาละครับผู้ตัดสินเรียกมานี่มา
พี่ถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมท่าน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับมาสามราชบุรีแล้วสักขวา
และคนที่เล่นออกกล้องออกโซเชียลเป็นไงบ้างครับตอนนี้ <laughs> ได้ดูข่าวว่าบอลออกมาในแดนกลางขยับมาในแดนหน้า แล้วเปิดมาตรงนี้เฮียแล้ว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 ยังอยู่
เอาละครับยกยาวมาที่บอมปิยกิจครับเพียงประโยชน์ว่าไงจับโยงและสะบัดหน้าส่งเอาไหลมาจังหวะนี้ดีและพับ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 ยังโยแล้วไหลมาไอแซค
แล้วก็
พับเลี้ยว
เหลือจ้า
เชื่อ
หัวจ้า
ปวด
ในนามของสโมสรน้องเจ็ดสีกลับมาที่ไอแซคไอแซคขยับตกเข้ามาตรงกลางไม่ดีสวนกันมาใหม่ไปแล้วจ้าเร็ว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 
โอ้เอาละครับสวัสดีครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับสำหรับทางด้านของ
สู้เชา
นุ่มเอาละครับสวัสดีพี่ชายสุดที่รักโยกยาวมาสำหรับวันนี้จะพลิกมาบริการผู้สิบเป้า
ฟ้าหลุดออกข้า
หรือไม่ได้
เอาละครับการแข่งขันครึ่งละ 20 นาทีครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเหลืออีก 10 นาที 10 นาทีต่อจากนี้ไปจะมีสกอร์หรือไม่และจังหวะนี้ก็ออกมาไปต่อศิริศักดิ์ฟู
ฟุ้งเรียบโล
ซีแล้วก็ซี
ลีซัก
ฟู
ฟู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 
โอ้โหเอาเลยครับพ่อพี่น้องครับของดีจากแดนใต้นับ2
แล้วเช
เอาเลยครับพ่อพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับวันนี้ครับสโมสรน้องเชลซีโอ้โหเขามีแต่ป้องกันแชมป์แต่สโมสรนี้ป้องกันรองแชมป์มามันเข้ามุกมันเข้าล็อกพอดีแล้วก็ยกมาตรงนี้ครับบอลมาที่แดนหน้าครับขยับบอลย้อนกลับมาใหม่แล้วตรงนี้ก็พลิกกลับมาออกมาที่นี่แล้วครับขวาแล้วซัดโก้โก้ตีบอลมาตรงกลางขยับมาที่ไอแซคย้อนมาที่เพโดมาคู่หูคู่หูต้องสตีดโก้
เรียบ
โก้
เรียบ
เฮ้ย
ไอ้คาน
เหลืออะไร
เหลือเชื่อ
เหลือจ้าบวชเฮียแล้ว โอ้โหจอยิงชนเสาโอ้โห ไอแซค
ไอแซค
ไอ โอ้
ก่อนเดี๋ยวลองสักครู่นะจังหวะนี้ใช่
เรียบเรียบเฮ้ย
ยังอยู่
เหลือจ้า
เชื่อ
เหลือจ้า
ตัวหน้าปกติกันที่กระตุงเดียวว่ายังไงจะทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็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 ทันไม่ทันเฮ้ย
go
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 go เอา
จุดโท
VAR คอมพิวพงโชติ go
เรียบ
โล
เอาละครับมาแล้วจ้า
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็น1-2ขอแค่หรือไม่มาขอแค่จะตรงเดียวจะทันไม่ทันเดินเข้ามาไปกันต่อครับจูนทีมงานของปีนเกลียวเอาละเว้ยเดินเข้ามาไปกันต่อจะเสมอหรือไม่ขยับมาตรงนี้เดินกันมาไปแล้วจ้าสำหรับเดินกันต่อปีนเกลียวขอมาไม่ดีเฮียแล้วตรงนี้สวนกันมาจอพับ go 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 คาถานารูโตะบุจบะบุจบะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย วันนี้ขอหยาบใส่พี่ลิงหน่อยได้ไหม
ว้า
โคตรพ่อโคตรแม่เซฟเลยเว้ยเฮ้ยมีนี่นะครับเดินกันมาไปกันต่อออกมารีบมาไหลมาตรงนี้ไอแซคแล้วจะมาได้ฟุตบอลมาไม่ได้เฮียแล้วเฮียแล้ว go เฮ้ย เฮ้ย go เฮ้ย go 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 go
อย่างเงี้ย แล้วก็ ไทยเอ๋ยไทย แลนด์ แล้วก็เอาจากวันนี้เฮียแล้วความลงไปผู้สิทธิ์ไม่ว่าอะไรและสวนมาไอแซคจะรันเหมือนกันครับโอกิตติคุณอิทธิคุณมหาวงศ์ยกมาด้านข้างขยับเพื่อนต่อสับระเบิดทีมงานของปีแล้วก็ปีเกียวของดีจากประเทศละน้องและ โก้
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 ไอชอย
เก็บชา โบ
โอ้โห ตอกย้ำชัยชนะหนีไม่เป็น4 ประตูต่อระกต1แล้วจ้า
เกิดอะไรขึ้นน้องเชลซี
โอ้โหนี่ครับขวัญใจท่านรองครับแม่ไม่พอเป็นขวัญใจพระรองไปซะแล้วอ่ะ
แล้วก็
หมด
เว
ลา
โอ้โหนี่แหละครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสอง
โอ้สุดยอดครับนี่แหละครับน้ำจิตน้ำใจ นี่แหละครับคือพลังงานสุดท้ายนี่คือนะครับนี่ครับปูแล้วเจ้าหนุ่ยครับวันนี้ นี่แหละครับน้ำตาลูกผู้ชายออกมาเหมือนกันโอ้โหนี่ครับมันเจ็บแค้นนะมันเข้าชิงถึง10 ครั้ง11 ครั้งมันไม่เคยได้แชมป์สักครั้งมัน
โอ้โหต้องบอกว่า